I am not a child now. I can take care of myself.
การเคลื่อนไหวของตา 1. ในการสื่อสารตามปกติ สายตาของคนเรามักจะจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของคู่สนทนา เป็นเวลาประมาณ 30-60% ของเวลาที่สนทนากันทั้งหมด แต่หากนานกว่าเวลาโดยเฉลี่ยก็หมายความว่า คนคนนั้นสนใจในตัวคู่สนทนามากกว่าเรื่องที่สนทนากัน และหากน้อยกว่าเวลาโดยเฉลี่ย ก็หมายความว่า คนคนนั้นไม่สนใจทั้งคู่เจรจาและเรื่องที่สนทนา 2. หากไม่มองหน้าคู่สนทนาระหว่างที่คู่สนทนากำลังพูด ก็หมายความว่า คนคนนั้นกำลังพยายามปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ 3. แววตาที่หลุกหลิก เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความผิดปกติ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะหมายความว่า คนคนนั้นต้องการปกปิดอะไรบางอย่าง หรือไม่ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความไม่จริงใจ 4. การเปลี่ยนแปลงของลูกตาดำเป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ หากรู้สึกดีใจตื่นเต้นหรือมีความจริงใจ ลูกตาดำจะขยายกว้าง และเต็มไปด้วยประกายสดใส แต่หากรู้สึกเจ็บปวด รังเกียจ หรือไม่แน่ใจ ลูกตาดำก็จะหดตัวแคบลง และแววตาไร้ประกาย 5. หากกระพริบตาติดต่อกันหลายครั้งภายใน1วินาที ก็หมายความว่า คนคนนั้นกำลังสับสนอะไรบางอย่างเป็นอย่างมาก การเคลื่อนไหวของคิ้ว 1. หากคนคนหนึ่งรู้สึกตื่นตระหนกหรือตื่นเต้นดีใจ จะเลิกคิ้วสูงขึ้น 2. หากรู้สึกโกรธ หางคิ้วจะตกลง 3. หากรู้สึกไม่พอใจ ไม่เห็นด้วย หรือกำลังใช้ความคิดพิจารณาอะไรบางอย่าง จะขมวดคิ้ว 4. หากรู้สึกเห็นด้วย ดีใจ ประทับใจ คิ้วจะกระตุก 5. หากรู้สึกสนใจหรือสงสัยอะไรบางอย่าง คิ้วจะยกขึ้น การเคลื่อนไหวของปาก 1. ริมฝีปากที่แยกออกจากกันโดยไม่ตั้งใจอยู่บ่อยๆ แสดงถึงท่าทีเบื่อหน่ายเกียจคร้าน สื่อให้เห็นว่าคนคนนั้นรู้สึกเบื่อหน่ายต่อตนเองและสภาพแวดล้อมที่ตนเองอยู่ 2. การเม้มริมฝีปากแน่น แสดงถึงการตัดสินใจที่แน่วแน่ แต่หากคนคนหนึ่งเม้มริมฝีปากแน่นและหลบสายตาผู้อื่นด้วย จะหมายความว่ามีความลับไม่ต้องการเปิดเผยในตอนนี้ 3. กริยายื่นริมฝีปากแสดงถึงความไม่พอใจและเตรียมพร้อมที่จะโจมตีฝ่ายตรงข้าม 4. หากตั้งใจฟังสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามพูด มุมปากจะยกขึ้นเล็กน้อย 5. เมื่อประสบความล้มเหลว คนเรามักจะกัดริมฝีปากเพื่อลงโทษตัวเอง อีกทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกและหาข้อแก้ตัวให้แก่ตนเองอีกด้วย 6. หากไม่พอใจและมีทิฐิดึงดัน มุมปากจะตกลง ลักษณะท่าทีในการสูบบุหรี่ 1. การพ่นควันบุหรี่ขึ้นสูง แสดงถึงความเชื่อมั่นในตนเอง เพราะผู้ที่ทำกิริยานี้ต้องนั่งตัวตรงแล้วเชิดหน้าขึ้น ส่วนการพ่นควันลงต่ำนั้น เป็นการแสดงถึงความท้อแท้หวาดระแวง 2. หากพ่นควันออกมาช้าๆ จะสื่อให้รู้สึกถึงความท้อแท้และดูลึกลับ โดยทั่วไปจะแสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นกำลังรู้สึกสับสน และพยายามหาทางออกที่ใครๆคาดไม่ถึงอยู่ 3. หากนั่งตะแคงศีรษะ แล้วพ่นควันออกมาทางจมูก จะแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่น รู้สึกว่าตนเองโดดเด่นเหนือกว่าผู้อื่น และมีความปลอดโล่งใจ 4. หากระหว่างที่สูบบุหรี่ เคาะเถ้าบุหรี่บ่อยๆ มีความขัดแย้งในใจและจิตไม่สงบ การสูบบุหรี่จึงเป็นเสมือนการระบายความเครียดนั่นเอง 5. จุดบุหรี่แล้วไม่สูบ แสดงให้เห็นว่ากำลังใช้ความคิดอย่างเคร่งเครียด หรือพยายามทำใจให้สงบ 6. สูบบุหรี่ไม่กี่ครั้งก็ดับ แสดงว่าต้องการจบการสนทนาให้เร็วที่สุด หรือไม่ก็ได้ตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว การเคลื่อนไหวของมือและแขน 1. หากนั่งกอดอกและไขว่ห้าง หมายความว่า คนคนนั้นไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะสนทนากับผู้อื่น แต่หากนั่งเชิดหน้าเล็กน้อย วางมือทั้งสองบนเก้าอี้หรือบนตัก ไขว้ขาไว้ด้านหน้า และจ้องหน้าฝ่ายตรงข้ามตรงๆ ก็หมายความว่า สนใจและต้องการสนทนาเรื่องที่พูดอยู่ต่อ 2. กิริยากำมือแน่น แสดงถึงความเครียดหรือพร้อมที่จะต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม ส่วนการกำหมัดต่อยใส่ฝ่ามืออีกข้างหนึ่ง เป็นสัญญาณที่บ่งบอกให้ฝ่ายตรงข้ามทราบว่ากำลังจะเริ่มโจมตี 3. กิริยาใช้นิ้วหรือดินสอเคาะโต๊ะ หรือวาดรูปต่างๆลงบนกระดาษ แสดงให้เห็นว่าไม่สนใจเรื่องที่สนทนา ไม่เห็นด้วย หรือรำคาญ 4. หากกัดเล็บระหว่างการเจรจา หมายความว่า คนคนนั้นรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ระหว่างตนเองและคู่เจรจา หรือทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือไม่สนิทกัน 5. กิริยานั่งประสานมือ เท้าคาง แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในตนเอง ส่วนการวางมือซ้อนกันไว้ที่บริเวณหน้าอก แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน สำรวม ระมัดระวังตัว หรือแสดงถึงความว้าวุ่น 6. หากมีเหงื่อออกบริเวณฝ่ามือ เวลาจับมือกับผู้อื่น แสดงว่าตื่นเต้น เครียด หรือจิตไม่สงบ แต่หากจับมือแน่น จะหมายถึง การแสดงความเป็นมิตร และแสดงให้เห็นว่า คนคนนั้นเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น ชอบเป็นฝ่ายลงมือกระทำในสิ่งต่างๆก่อนผู้อื่น การเคลื่อนไหวของเอว 1. การโค้งคำนับ ค้อมเอวต่ำ เป็นการแสดงถึงความอ่อนน้อมหรือความเคารพ อีกทั้งยังแสดงให้เห็นว่า คนคนนั้นรู้สึกว่าตนเองด้อยกว่าฝ่ายตรงข้าม หรืออาจจะถึงขั้นกลัว ทำให้ค้อมตัวให้โดยไม่รู้ตัว 2. ช่วงเอว หลัง และลำคอตั้งตรง แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น และมีความสามารถในการควบคุมตนเองเป็นอย่างดี ในทางตรงกันข้าม หากไหล่ทั้งสองตกลงเหมือนไร้เรี่ยวแรง หลังค่อม เอวก้มต่ำ จะแสดงให้เห็นถึงความอ่อนเพลีย เบื่อหน่าย ท้อแท้ เป็นทุกข์ และหมดหวัง เป็นต้น 3. กิริยายืนเท้าสะเอว แสดงให้เห็นว่ามีความคิดหรือแผนการบางอย่างอยู่ในใจ และพร้อมจะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น อีกทั้งยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความได้เปรียบเหนือกว่าฝ่ายตรงข้าม 4. การยืดอก แสดงถึงความรู้สึกได้เปรียบ พอใจ และเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ส่วนท่ายืนห่อตัว สองมือโอบตัวเองไว้ แสดงถึงจิตใจไม่สงบ ท้อแท้ สิ้นหวัง 5. การเปิดกระดุมเสื้อโชว์แผงอก แสดงถึงความเชื่อมั่นและจิตใจที่ปลอดโปร่ง ไม่ระแวงฝ่ายตรงข้าม ส่วนการรัดเข็มขัดให้แน่นขึ้น เป็นสัญญาณการเตรียมพร้อมที่จะสู้ในทางตรงกันข้าม การคลายเข็มขัดให้หลวม สะท้อนให้เห็นถึงความผ่อนคลาย ละทิ้ง ความพยายาม และลดความคิดที่จะต่อสู้ แต่บางครั้งก็แสดงถึงสภาพจิตใจที่ผ่อนคลายจากภาวะความกดดันต่างๆ 6. กิริยาหายใจไม่สม่ำเสมอ แสดงถึงความตื่นเต้นหรือโกรธเคือง แต่หากหายใจแรงมากๆ อย่างคนที่หายใจลำบากจะหมายความว่า คนคนนั้นตกอยู่ในภาวะตื่นเต้นหรือสะเทือนใจอย่างรุนแรง 7. กิริยาตบหน้าอกเบาๆ แสดงถึงความเชื่อมั่น ได้ใจว่าตนเองเหนือกว่าผู้อื่น
การเคลื่อนไหวของขาและเท้า 1. กิริยาแกว่งขาไปมา ใช้ปลายเท้าเคาะพื้นหรือสั่นขา แสดงถึงความใจร้อน จิตใจไม่สงบ ไม่อดทน และต้องการระบายความเคร่งเครียด 2. กิริยานั่งไขว้ข้อเท้า แสดงถึงความพยายามที่จะควบคุมตนเอง ส่วนการนั่งแยกขา แสดงออกถึงความเชื่อมั่นและแนวโน้มที่จะยอมรับผู้อื่น 3. การนั่งกระถดเท้า แสดงถึงการปฏิเสธฝ่ายตรงข้าม และพยายามรักษาขอบเขตอำนาจของตนเองไว้ แต่หากขยับขาเปลี่ยนท่านั่งบ่อยๆ แสดงว่ามีความว้าวุ่นใจหรือไม่อดทน
I am not a child now. I can take care of myself. I mustn't let them down now.